สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องระบบ dungeon นะครับ ว่าแต่ละอันเป็นอย่างไรนะครับ เมนู dungeon นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับคำว่า dungeon กดเข้ามาแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้อ่าจะมี dungeon รายวันอยู่ สอง ตัวนะครับ อันแรกคือ Crimson Temple อันที่ สอง ชื่อ Ice Rune นะครับ Crimson เนี่ยเอาไว้เก็บเลเวลนะครับ EXP เยอะโกเยอะนะครับ Ice Rune เนี่ยเอาไว้หาของตีบวกนะครับ EXP พอประมาณเนาะทีนี้ทั้ง สอง ดันเนี้ยเราจะลงได้อย่างละ หนึ่ง ชั่วโมงเนาะโดยที่จะ reset ทุกๆตีสี่นะครับ Maria Cave นะครับจะเป็น dungeon รายสัปดาห์นะก็ก็จะมีของดีๆ เยอะแยะมากมายนะครับ รวมถึงกุญแจที่เอาไว้ลง dungeon ต่อไปคือ Twisted Abyss นะครับ ซึ่งเอ่ออันเนี้ยสามารถลงได้พร้อมเพื่อนนะครับ โดยที่ต้องใช้กุญแจที่ drop จาก Maria Cave ในการลงนะครับ กุญแจหน้าตาจะเป็นเช่นนี้นะครับ นี่ครับ Twisted Server Mesh Key นะครับ ก็ชื่ออะไรก็ลงได้เฉพาะอันนั้นนะครับ ถ้าเป็นเลเวลสูงๆกว่านี้ก็คือต้องเป็น dungeon อื่นที่เป็น Twisted นะครับ ก็วิธีได้มาก็จาก dungeon Maria Cave นะครับอ่ะทีนี้มาดู World Dungeon นะครับ World Dungeon เนี่ยเป็น dungeon ที่เอ่อทุกเซิร์ฟเวอร์เชื่อมต่อถึงกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะกดเข้าไปให้ดูนะ กดปุ๊บมันก็จะพาไปโลกที่เชื่อมต่อกันหมดนะครับอ่ะพอเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็เป็นงี้ครับ ก็คือเหมือน map ทั่วไป แต่ว่าไม่ใช่ map ทั่วไปนะครับ แบบนี้เป็น map ฟรี พี เค นะครับ ก็คือซัดกันได้นะครับ แล้วก็มีบอสสี่ตัวอยู่ใน map เดียว ของที่ drop เนี่ยก็จะเป็นพวกประดับที่เอ่อเขาเรียก relic นะ เออ พวกเนี้ย ก็มี monster ครับ monster พวกนี้ก็น่าจะเลเวลประมาณ สี่สิบ นะครับ ค่อนข้างโหดใช้ได้เลยสำหรับช่วงเวลาวันที่ สอง วันที่ สาม แบบนี้นะ อืม แต่ว่าก็ drop ของที่มีโอกาส drop ของ rare นะครับ สีฟ้าค่อนข้างดีเลย เนาะโอเค ก็แบบนี้นะครับ วิธีดูว่าใครมาจากเซิร์ฟไหนนะครับ ให้ดูต่อท้ายนะครับ อย่างผมเซิร์ฟ เอ หนึ่ง Prome นะครับ เอเชีย หนึ่ง เนาะถ้าหากว่าเจอคนเกาหลีเนี่ยก็จะเป็นภาษาเกาหลีเลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ คนเกาหลีเนาะเนี่ยเขามาตกปลาอยู่ อยากเจอเพื่อนต่างเซิร์ฟก็เจอได้ที่นี่นะครับ ก็จบไปแล้วกับเรื่อง dungeon สรุปอีกทีรายวันมี สอง อัน Crimson Temple Ice Ruins Maria Cave เป็นรายสัปดาห์ สัปดาห์ละ แปด ชั่วโมงนะครับ Twisted Abyss ต้องลง Maria Cave เอากุญแจมาแล้วลงแบบปาร์ตี้นะครับ หรือจะหาปาร์ตี้ search อย่างนี้ก็ได้นะครับ มี free entry สัปดาห์ละ สาม ครั้งนะครับ World Dungeon ลงไปไม่จำกัดนะครับ แต่ก็ มอนค่อนข้างโหดนะครับ แล้วก็มีเป็นฟรี พี เค อาจจะเจอศัตรูจากต่างเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ แล้วก็ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผม เชิญที่ เอ ซี เค Game Top Up Center รับเติมเกม ราคาถูกปลอดภัย เติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดต่อได้เลยที่ Facebook เอ ซี เค Top Up หรือ ไลน์ at เอ ซี เค Top Up มีเครื่องหมาย at sign ด้วยนะครับ